ก็เจริญพร ทุกท่าน สำหรับเช้าวันนี้วันที่ 2 สิงหาคม 2567 เวลาก็ดำเนินไปเรื่อยๆ เราทั้งหลายก็อายุ มากขึ้นไปอีกวันหนึ่ง พอผ่านวันหนึ่งก็คือมากขึ้นอีกวันหนึ่ง ผ่านเดือนหนึ่งก็มากขึ้นอีกเดือนหนึ่ง ผ่านปีหนึ่งก็มากขึ้นอีกปีหนึ่ง ก็เรียกว่าชีวิต น้อยนักนะสำหรับ มนุษย์เราก็คิดว่าอายุยืน สมัยเด็กเพิ่งอายุ10 ปี 11 12โอ้ทำไม อายุมันยาวยาว ทำไมแต่ละวันมันนานนาน ปัจจุบันนี้กลับพบว่า เวลาไม่นานเลยในแต่ละวัน ผ่านไปอย่างรวดเร็ว กิจกรรมกิจการต่างๆก็ป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บ ผ่านไป ป๊อปป๊อปแป๊บแป๊บผ่านไป อายุวัยต่างๆก็ เพิ่มขึ้น บ้านเมืองทั้งหลายก็พัฒนาขึ้น บางทีก็ประสบปัญหา โลกนี้มีแต่ การดิ้นรน การแสวงหา แล้วก็มีแต่ทุกข์ มีทุกข์มากกับมีทุกข์น้อย ก็ จะเป็นอย่างนี้เรื่อยไปเนาะ เราทั้งหลายก็ต้องมาเร่งขวนขวาย ในการที่จะ ออกจากทุกข์ ออกจากทุกข์นั้นไม่ใช่เป็นเรื่องของกาย แต่เป็นเรื่องของจิตใจ เหมือนกับเราอยู่ในโลกนะ เราพึงพอใจหรือไม่พึงพอใจ มันก็จำเป็นต้องอยู่ เหมือนกับได้เกิดมามีอัตภาพร่างกายนี้ อาจจะพิการหรือไม่พิการ ก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ ถ้าอยู่กับมันไม่ได้หรือปฏิเสธโลกปฏิเสธร่างกายเสร็จแล้ว ก็จะยิ่งทุกข์หนักกว่าเดิม แต่โดยธรรมชาติโดยปกติแล้ว ว่าคนเราเนี่ย เกิดมาคู่กับร่างกายนี้ มันก็ยึดร่างกายไปเรียบร้อย พร้อมๆกับยึดโลกใบนี้เป็นของตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้ว ตัวเองก็ ไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้ นะ ตลอด ก็มีจากโลกนี้ไปไม่รู้กี่รุ่นต่อกี่รุ่นแล้ว กระดูกถ้าเอาคนมากองกันนับรวมกันก็ น่าจะเป็นภูเขาเหล่ากามกัน เกิดล้านตายล้าน เกิด10 ล้านก็ตาย10 ล้าน ไม่มีหลงเหลือแม้แต่ คนเดียว เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันไปเรื่อยๆแล้วก็ในแต่ละภพแต่ละชาติก็ หน้าตาก็ไม่ซ้ำกันเลย หน้าตาแปลกแตกต่างกันไป แต่ละยุคแต่ละสมัย ย้อนไปดูภาพเก่าๆคนในยุคเก่าก็ รูปร่างเขาโครง ก็อีกแบบหนึ่ง ยุคของเรานี่ รูปร่างหน้าตาเขาโครง การแต่งเนื้อแต่งตัวก็อีกแบบหนึ่ง อนาคตก็ยังไม่รู้นะจะเป็นยังไง ยุคนี้อายุผู้คนก็จะอยู่ที่ ไม่เกิน100 ปี เป็น80 ปี ไว้เป็นเกณฑ์ เกิน80 ปี ก็ถือว่าเป็นกำไร ทุก100 ปี อายุคนจะลดลง1 ปี อีก100 ปี อายุคนก็ลดลงอีก1 ปีนี่ อันนี้ก็เป็น ลักษณะของกัป แต่ในยุคพระศรีอานนี่ ผู้คนกับอายุโอ้ ยาวนานมาก เป็นแสนปี นะ เป็นแสนปี นะหรือ 80,000 ปี อายุพระพุทธศาสนาของ พระศรีอานนี้ได้ 80,000 ปี กว่าพระศรีอานจะ บรรลุธรรม อายุ 20,000 ปี เราทั้งหลายลองนึกดูว่าเราเกิดมา อยู่ในโลกใบนี้ มา40 ปี 50 ปีบางทีมันก็ยังเบื่อยังหน่าย แต่ในยุคนั้น เมื่อคนอายุ10,000 ปีนี่แสดงว่าวัยหนุ่มวัยสาวมันจะต้องยาวนานอยู่พอสมควร วัยเด็กก็นาน วัยหนุ่มวัยสาวก็นาน วัยแก่วัยชราก็นาน กว่าจะเป็นหมื่นปี ไม่รู้ว่ามันมาในรูป อย่างนั้นได้ยังไงก็ไม่รู้นะ อาจจะเป็นมนุษย์ กึ่ง ต่างจักรวาล ปัจจุบันนี้ก็อาจจะมี สิ่งมีชีวิตนอกโลก ที่มีอายุยาวนาน อย่างไดโนเสาร์นี่ก็ มีอายุโอ้โหเป็นล้านล้านปี เมื่อไดโนเสาร์มันล้านปีได้ มนุษย์ก็ อยู่เป็นล้านปีได้อยู่เหมือนกัน แต่ล้านปีแบบดีกับล้านปีแบบวิบาก ก็แตกต่างกัน ลองนึกถึงว่าเราเกิดมารูปร่างหน้าตาเราไม่ดี แขนขาพิการ แล้วต้องมาอยู่อย่างยาวนานเป็นหมื่นหมื่นปี เราจะ มีความสุขกันไหมล่ะเนี่ย ต้องทนทุกข์อยู่ตั้งเป็นหมื่นเป็นแสนปี กว่าจะล้มหายตายจากไป แต่ถ้าดีหน่อยก็คือเกิดมารูปร่างหน้าตา ผิวพรรณสวยสดงดงาม ไอ้เรื่องธรรมะเราไม่ต้องไปถามถึงมัน เราเอารูปพรรณภายนอกไปก่อน เป็นคนมีทรัพย์กับคนไม่มีทรัพย์ ถ้ามีทรัพย์อยู่เป็นหมื่นเป็นแสนปีก็ สุขสบายเป็นหมื่นเป็นแสนปี ถ้าไม่มีทรัพย์ ก็ต้องอยู่อย่างลำบากกันไป เป็นหมื่นเป็นแสนปี แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นก็คือว่า ยังคงอยู่บนโลกใบนี้ นะ แต่ไม่รู้ว่าอุณหภูมิของโลก มันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงแล้ว นะ หรือจะเกิดจักรวาลใหม่ สิ่งมีชีวิตใหม่ ก็ไม่พบว่าโลกจะทำลายลง โลกจะทำลายลงตราบเมื่อ พระพุทธเจ้าครบกับ5พระองค์แล้ว โลกก็จะทำลายตัวเองลง เราก็จะก่อกำเนิด โลกใหม่ขึ้นมาอีก รองรับพระพุทธเจ้า องค์ใหม่ ภัทรกัปใหม่ขึ้นมาอีก ภัทรกัปใหม่นี่ก็ จะมี28พระองค์ หรือยังไงเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ ขนาดยุคเราเนี่ยอากาศเราก็ว่าเปลี่ยนแปลงแล้ว ร้อนแล้ว ไม่รู้ว่ายุคพระศรีอานเนี่ยมันจะร้อนหรือมันจะเย็น อาจจะเย็นก็ได้ เพราะถ้าเกิดน้ำท่วมมันก็จะเปลี่ยนแปลงสภาพไปทั้งหมดนะ พอน้ำท่วมปั๊บ สิ่งมีชีวิตทั้งหลายก็ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ผู้คนก็เหลือน้อย ตายลงไปตายลงไปตายลงไป ยุคใหม่ของยุคพระศรีอานนี่ก็คือ มนุษย์เกิดมาเริ่มอายุยืน แต่พวกที่อายุสั้นก็จะค่อยทยอยตายไปทยอยตายไป ก็จะแปลกใจว่าเฮ้ยไอ้คนนั้นทำไมไม่ตายสักที โอ้ทำไมตายเร็วจังเลย ก็ อาจจะมีพันธุกรรมใหม่มามั้ง อันนี้เดานะ เราก็ใครปรารถนาจะอายุยาวๆก็ปรารถนาไป ยุคพระศรีอานเอาเองก็แล้วกัน แต่มันไม่ได้ว่า อยู่ที่ปรารถนาหรือไม่ปรารถนา ถ้ามันอยู่ที่ปรารถนานี่ เมื่อวานคุยกันในรถ จะไม่มีหนอน จะไม่มีไส้เดือน จะไม่มีแมลงหมาแมว ก็ทุกคนก็ปรารถนามาเป็นมนุษย์ มีใครอธิษฐาน ขอให้ได้เกิดเป็นหมา ขอให้เกิดเป็นควาย ขอให้เกิดเป็นหนอน ขอให้เกิดเป็นนก มีใครไปปรารถนาอย่างนั้นไหมล่ะ สัตว์เล็กสัตว์น้อยทั้งหลาย ในดินในหุบในเหวมีใครไปปรารถนาเป็นไหมล่ะ ก็มีปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติโภคสมบัติ ไม่มีใครปรารถนาหมาสมบัติ สัตว์สมบัติไม่มี แต่มันก็เป็นไปตามแรงกรรม ถ้าเราไม่ทำคุณงามความดีไว้ ปรารถนาให้ตายมันก็ไม่ไป เพราะฉะนั้นถ้าเราทำคุณงามความดีที่มันเหมาะสม ไม่ต้องปรารถนามันก็เป็นไป แต่ถ้า เอาแต่ปรารถนาอย่างเดียวการกระทำไม่ได้ เป็นไปได้ทั้งหมด หมูหมากาไก่เป็ดวัวควายเห็บหมัด กิ้งกาไส้เดือนโอ้โหสารพัดแหละที่มันจะเป็นไป ไม่ได้เป็นไปตามปรารถนา เราปรารถนาไปเกิดยุคพระศรีอาน ก็ ท่านทั้งหลายปรารถนายังไม่สามารถเกิดมาทันพระพุทธเจ้าองค์นี้เลย บางคนเกิดมาใหม่ก็ยังไม่ทัน ในหลวงรัชกาลที่9เลย ไม่ทันในหลวงรัชกาลที่5เลย มันจะเป็นไปตามปรารถนาเราเลย มันก็เป็นไปตามกรรมที่เราสร้างที่เราก่อไว้ มันไม่ได้เป็นไปตามที่เราปรารถนา ไม่งั้นหมูหมาปลาไก่เป็ดวัวควายห่าน จิ้งเหลนตุ๊กแกไม่มีในโลกนี้ มีแต่ผู้คนสวยสดงดงามเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีกันหมด ถ้ามันเป็นไปตามปรารถนาเป็นไปตามแรงอธิษฐาน นะสัตว์ไม่มีเลย เพราะไม่มีใครปรารถนาไปเป็นสัตว์ไม่มีใครปรารถนาไปตกนรก แต่มันก็ยังคงมีตกนรก มีสัตว์เดรัจฉานอยู่นั่นเอง